ปราสาทกู่กาสิงห์ตั้งอยู่ในวัดบุรพากู่กาสิงห์จังหวัดร้อยเอ็ด บริเวณที่ตั้งเดิมเคยเป็นชุมชนโบราณ โดยขุดพบหลักฐานเป็นภาชนะดินเผา ปราสาทกู่กาสิงห์เป็นโบราณสถานขอมมีขนาดค่อนข้างใหญ่ โครงสร้างยังคงสภาพดี แต่ส่วนหลังคาพังเสียหายทั้งหมด ประกอบด้วยปราสาทอิฐ3องค์ วิหารหรือบรรณาลัย2หลัง ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว มีซุ้มโคปุระทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ชื่อของปราสาทกู่กาสิงห์มีข้อสันนิษฐานว่ามาจากคำว่ากู่ ซึ่งเป็นคำเรียกโบราณสถานที่มีลักษณะคล้ายสถูป หรือเจดีย์ทางภาคอีสาน คำว่ากา คือฝูงกาที่มาพักอยู่บริเวณหนองน้ำใหญ่ หรือภาษาถิ่นอาจมาจากคำว่าตรา และสิงห์มาจากประติมากรรมรูปสิงห์ที่เคยตั้งอยู่หน้าทางเข้าปราสาท แต่ได้สูญหายไปแล้ว รวมกันเป็นกู่กาสิงห์เป็นชื่อเรียกปราสาทมาจนถึงปัจจุบัน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย